สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์มพึ่งตนพึ่งธรรมคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดคุยในเรื่องของการวางจิตในการให้ทานเพื่อให้ได้ผลมากมีอานิสงส์มากว่าเราควรจะวางจิตอย่างไรและพระพุทธองค์ท่านตรัสไว้อย่างไรบ้างครับในเรื่องของการวางจิตในการให้ทานนี้นะครับพระสารีบุตรท่านก็ได้ถามพระพุทธองค์ว่าอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้ทานนั้นมีผลมากแต่ไม่มีอานิสงส์มากและอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้ทานนั้นมีผลมากและมีอานิสงส์มากซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสเอาไว้ดังนี้ครับหนึ่ง เหตุปัจจัยที่ทำให้ทานนั้นส่งผลไปเกิดเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าสารีบุตรบุคคลบางคนในโลกนี้ให้ทานโดยมีความหวังผลให้ทานโดยมีจิตผูกพันในผลให้ทานโดยมุ่งการสั่งสมให้ทานโดยคิดว่าเราตายไปจะได้เสวยผลของทานนี้เขาจึงให้ทานคือข้าวน้ำเครื่องนุ่งห่มยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์เขาให้ทานนั้นแล้วเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกาเขาสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วยังเป็นผู้กลับมาคือมาสู่ความเป็นอย่างนี้นี่คือเหตุปัจจัยเมื่อให้ทานแล้วนำไปเกิดในเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาครับซึ่งก็มีผลมากแต่ไม่มีอานิสงส์มากครับสอง เหตุปัจจัยที่ทำให้ทานนั้นส่งผลไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าสารีบุตรบุคคลบางคนในโลกนี้ให้ทานโดยไม่มีความหวังผลให้ทานโดยไม่มีจิตผูกพันในผลให้ทานโดยไม่มุ่งการสั่งสมให้ทานโดยไม่คิดว่าเราตายไปจะได้เสวยผลของทานนี้แต่เขาให้ทานด้วยคิดว่าการให้ทานเป็นการดีเขาจึงให้ทานคือข้าวน้ำเป็นต้นย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าดาวดึงส์เขาสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วยังเป็นผู้กลับมา คือมาสู่ความเป็นอย่างนี้ นี่ก็คือเหตุปัจจัยเมื่อให้ทานแล้วนำไปเกิดในเทวดาชั้นดาวดึงส์ครับ ซึ่งก็มีผลมากแต่ไม่มีอานิสงส์มากครับ สาม เหตุปัจจัยที่ทำให้ทานนั้นส่งผลไปเกิดเป็นเทวดาชั้นยามา พระพุทธองค์ท่านตรัสว่า สารีบุตรบุคคลบางคนในโลกนี้ ให้ทานโดยไม่มีความหวังผล ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าการให้ทานเป็นการดี แต่ให้ทานด้วยคิดว่าบิดามารดาปู่ย่าตายาย เคยให้เคยทำมา เราก็ไม่ควรทำให้เสียประเพณี เขาให้ทาน คือข้าวน้ำเป็นต้น ย่อมเข้าถึงความเป็นสหาย แห่งเทวดาเหล่ายามา เขาสิ้นกรรม สิ้นฤทธิ์ สิ้นยศ หมดความเป็นใหญ่แล้ว ยังเป็นผู้กลับมา คือมาสู่ความเป็นอย่างนี้ นี่ก็คือเหตุปัจจัย เมื่อให้ทานแล้วนำไปเกิดในเทวดาชั้นยามาครับ ซึ่งก็มีผลมากแต่ไม่มีอานิสงส์มากครับ สี่ เหตุปัจจัยที่ทำให้ทานนั้นส่งผลไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดุสิต พระพุทธองค์ท่านตรัสว่า สารีบุตรบุคคลบางคนในโลกนี้ ให้ทานโดยไม่มีความหวังผล ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าบิดามารดาปู่ย่าตายาย เคยให้เคยทำมา เราก็ไม่ควรทำให้เสียประเพณี แต่ให้ทานด้วยคิดว่าเราหุงหากิน สมณะหรือพราหมณ์เหล่านี้ไม่หุงหากิน เราหุงหากินได้จะไม่ให้ทาน แก่สมณะหรือพราหมณ์ผู้ไม่หุงหาไม่สมควร เขาให้ทาน คือข้าวน้ำเป็นต้น ย่อมเข้าถึงความเป็นสหาย แห่งเทวดาเหล่าดุสิต เขาสิ้นกรรม สิ้นฤทธิ์ สิ้นยศ หมดความเป็นใหญ่แล้ว ยังเป็นผู้กลับมา คือมาสู่ความเป็นอย่างนี้ นี่คือเหตุปัจจัย เมื่อให้ทานแล้ว นำไปเกิดในเทวดาชั้นดุสิตครับ ซึ่งก็มีผลมาก แต่ไม่มีอานิสงส์มากครับ ห้า เหตุปัจจัยที่ทำให้ทานนั้นส่งผลไปเกิดเป็นเทวดาชั้นนิมมานรดี พระพุทธองค์ท่านตรัสว่า สารีบุตรบุคคลบางคนในโลกนี้ ให้ทานโดยไม่มีความหวังผล ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าเราหุงหากินได้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านี้หุงหากินไม่ได้ เราหุงหากินได้ จะไม่ให้ทานแก่สมณะหรือพราหมณ์ผู้หุงหากินไม่ได้ไม่สมควรแต่ให้ทานด้วยคิดว่าเราจะเป็นผู้จำแนกแจกทานเหมือนฤาษีแต่ครั้งก่อนคืออัฏฐกะฤาษีวามกะฤาษีวามเทวฤาษีเวสสามิตรฤาษียมทักขิฤาษีอังคีรสฤาษีภารทวาชฤาษีวาเสฏฐฤาษีกัสสปะฤาษีและพระคุฤาษีบูชามหายันเขาให้ทานคือข้าวน้ำเป็นต้นย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่านิมมานรดีเขาสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วยังเป็นผู้กลับมาคือมาสู่ความเป็นอย่างนี้นี่ก็คือเหตุปัจจัยเมื่อให้ทานแล้วนำไปเกิดในเทวดาชั้นนิมมานรดีครับซึ่งก็มีผลมากแต่ไม่มีอานิสงส์มากครับ หก เหตุปัจจัยที่ทำให้ทานนั้นส่งผลไปเกิดเป็นเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตีพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าสารีบุตรบุคคลบางคนในโลกนี้ให้ทานโดยไม่มีความหวังผลไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าเราจะเป็นผู้จำแนกแจกทานเหมือนอย่างฤาษีแต่ครั้งก่อนคืออัฏฐกะฤาษีพระคุฤาษีเป็นต้นแต่ให้ทานด้วยคิดว่าเมื่อเราให้ทานอย่างนี้จิตจะเลื่อมใสเกิดความปลื้มใจและโสมนัสเขาให้ทานคือข้าวน้ำเป็นต้นย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าปรนิมมิตวสวัตตีเขาสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วยังเป็นผู้กลับมาคือมาสู่ความเป็นอย่างนี้นี่ก็เป็นเหตุปัจจัยเมื่อให้ทานแล้วนำไปเกิดในเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตีครับซึ่งก็มีผลมากแต่ไม่มีอานิสงส์มากครับ เจ็ด เหตุปัจจัยที่ทำให้ทานนั้นส่งผลไปเกิดเป็นเทวดาชั้นพรหมกายิกาพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าสารีบุตรบุคคลบางคนในโลกนี้ให้ทานโดยไม่มีความหวังผลไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าเมื่อเราให้ทานอย่างนี้จิตจะเลื่อมใส เกิดความปลื้มใจและโสมนัส แต่ให้ทานเป็นเครื่องประดับจิต ปรุงแต่งจิต เขาให้ทาน คือข้าวน้ำเป็นต้น ย่อมเข้าถึงความเป็นสาย แห่งเทวดาเหล่าพรหมกายิกา เขาสิ้นกรรม สิ้นฤทธิ์ สิ้นยศ หมดความเป็นใหญ่แล้ว เป็นผู้ไม่ต้องกลับมา คือไม่มาสู่ความเป็นอย่างนี้ นี่ก็เป็นเหตุปัจจัย เมื่อให้ทานแล้วนำไปเกิดในเทวดาชั้นพรหมกายิกาครับ ซึ่งก็มีผลมาก และมีอานิสงส์มากด้วยครับ พึ่งตนพึ่งธรรมนำชีวิตออกจากทุกข์ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณ ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรม และข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และรับชมคลิปนี้สาธุครับ